สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่แปดเดือนสิบสอง หกสี่นะคะ แต่แอดจะมาสรุปงวดวันที่หกกันก่อนนะคะ ค่อยไปชมงวดวันที่แปดนะคะ งวดวันที่แปดเดือนสิบสอง หกสี่ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ไอ้สูตรคัดพิเศษนะคะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็จะมาใส่กำลังวันนะคะสำหรับงวดวันที่แปดเดือนสิบสองนะคะ เป็นสูตรคัดพิเศษนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่วันที่แปดนะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่หกนะคะ วันที่หกเดือนสิบสองงวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะสองตัวนะคะ เข้าตรงๆสองตัวนะคะ เข้าล่างนะคะ แล้วก็กำลังวันก็เข้านะคะ เข้าอ่าตารางกำลังวันนะคะ เข้าตรงๆเลย แล้วก็เด่นนะคะ เข้าเด่นเก้า วิ่งรูดสองกับสี่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ มาให้กำลังใจแอดโดยตลอดมานะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปงวดวันที่หกกันนะคะ ค่อยไปรับชมงวดวันที่แปดกันนะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะคะ เลข อ่า เลขที่ออกผลที่ออกนะคะ สามหกนะคะ ชุดหกตัว สามหก สามหก สองเก้า ศูนย์ศูนย์นะคะ มาศูนย์ศูนย์นะ งวดนี้เบิ้ลนะคะ แต่มาศูนย์ศูนย์นะตัวเดิมนะ เพิ่งจะออกไปงวดไหลเองนะคะ ศูนย์ศูนย์เนาะ งวด งวดวันที่เท่าไหร่อ่ะ เพิ่งจะผ่านมาสองงวดนะ ศูนย์ศูนย์เข้ามาอีกแล้วนะคะ ศูนย์ศูนย์เนาะ อ่า สามหกสองเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ สำหรับชุดหกตัว ส่วนสามตัวนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์ สองตัว สอง อันนี้คือสามตัวบนนะคะ สองตัวบนก็ศูนย์ศูนย์นะคะ สองตัวล่างก็สองเก้านะคะ สองตัวล่างชุดอ่า สี่ตัว สองตัวล่างชุดสามตัวก็สามหกนะคะ สามหกชุดสองตัวนะคะ ของเรานะคะ ของเราก็จะ งวดแนวทางงวดที่หกนะคะเดือนสิบสองหวยลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสูตรนี้สูตรเม็ดเดียวสองตัวบนล่างนะคะเด่นเก้าเด่นเก้าวิ่งรูดสองกับสี่นะคะเรามาเข้าอ่า เรามาเข้าเด่นเก้าแล้วก็เข้า แล้วก็วิ่งรูดสองนะคะเด่นเก้าวิ่งรูดสองกับสี่แล้วก็มาเข้าอ่าวิ่งรูดนะวิ่งรูดสองใครรูดรูดสองก็จะเข้าสองเก้าตรงๆนะคะแอดก็เด่นเด่นเก้าเนาะอ่ะแอดก็เน้น เน้นสองเก้าเก้าสองนะก็มาเด่นเก้าเก้าสองสองเก้าเนาะ ก็มาเข้าอ่าสองตัวล่างนะคะเข้าสองตัวล่างตรงๆเลยนะคะ อ่าเด่นเก้าก็มาเข้าเก้าสองอ่าสองเก้าโอ้ยเข้าสองเก้าแล้วก็เด่นอ่าวิ่งรูดนะวิ่งรูดสองก็เข้าตรงๆนะคะ สายวิ่งสายรูดถ้าจับไปวิ่งก็จะ วิ่งรูดสองก็เข้าตรงๆเลยนะคะเข้าสองเก้าตรงๆนะคะ ส่วนสามตัวนะคะสามตัวเราก็เกือบแตกสามตัวโต๊ดนะ เลขที่ออกก็เก้าศูนย์ศูนย์เนาะของเราศูนย์เก้าหนึ่งเนาะผิดไปแต้มเดียวนะคะผิดไปแต้มเดียวเนาะ เกือบนะคะ ศูนย์เก้าถ้าออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็จะเข้าตัวสามตัวโต๊ดนะอันนี้ศูนย์เก้าหนึ่งนะผิดไปแต้มเดียวนะคะเกือบแตกสามตัวเนาะส่วนกำลังวันนะคะก็มาเข้าสองเก้านะคะตรงๆเลยนะคะเข้าสองเก้าตรงๆนะคะกำลังวันเนาะ เข้าตรงๆนะคะสองเก้าเก้าสองนะ สองเก้าเนาะอันนี้ก็เก้าเอ่อสองเก้าเหมือนกันแล้วก็มาวิ่งรูดอ่าสองเนาะแล้วก็เด่นเก้า คืองวดนี้นะคะเข้าหมดทุกประตูเลยนะคะเข้าทุกประตูเลยเนาะกำลังวันก็เข้าสองเก้าตรงๆแล้วก็มาเด่นเก้าเนาะเด่นเก้าก็จะเข้าสองเก้าเนาะใครที่อ่าจับเก้าก็ เก้าสองสองเก้าส่วนวิ่งรูดสองก็จะเข้าอ่า สองก็จะเข้าสองเก้าตรงๆนะคะเข้าหมดเลยนะคะเข้าทุกประตูเลยนะคะกำลังวันแล้วก็เด่นเก้าแล้วก็วิ่งรูดเนาะ เกือบแตกสามด้วยนะคะสำหรับงวดวันที่หกก็ สรุปแล้วนะคะ เด้งทุกประตูเลยนะคะเข้าทุกประตูเลยนะคะอืม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ นะคะก็ยินดีเนาะก็เข้าหมดเลยนะคะเข้าทุกประตูเลยนะคะเข้าทั้งกำลังวันเข้าทั้งเด่นเข้าทั้งวิ่งรูดนะคะสองเก้าตรงๆนะคะสำหรับงวดที่หกที่ผ่านมาล่าสุดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามรับชมช่องเลยไปเลยนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแอดโดยตลอดมาเนาะสำหรับท่านใดที่อ่าเป็น เอฟ ซี ที่คอยติดตามรับชมนะคะ สำหรับงวดวันที่แปดนะคะเรามาตามต่อกันเลยนะคะงวดวันที่แปดนะแปดเดือนสิบสอง หกสี่หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะ เดี๋ยวสูตรเม็ดเดียวเราจะเป็นอ่าเป็นคลิปที่สองเนาะนี้คือคลิปแรกนะคะสูตรเม็ดเดียวอันนี้คือสูตรคัดพิเศษนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่กำลังวันด้วยเนาะแอดก็ลืมตีอ่าตีเส้นนะคะตี ตารางเนาะ เดี๋ยวแอดขอตีตารางแป๊บนึงนะคะ แป๊บเดียวนะคะ กำลังวันนะคะกำลังวันนี้เราเข้าทุกงวดนะคะ เราเข้าทุกงวดนะกำลังวันก็ อ่าตรงนะคะ งวดนี้ก็เข้าตรงๆเลยนะคะสองเก้าเนาะ ส่วน อ่าสามตัวก็เกือบแตกนะสำหรับเม็ดเดียวงวดที่หกที่ล่าสุดที่ผ่านมานะคะสำหรับ เม็ดเดียวนะ อันนี้คัดพิเศษนะคะ คัดพิเศษ ก็คู่แรกนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์ สามห้า เก้าห้านะคะแอดจะรีบนะเพราะว่าก็อันนี้เวลาก็จะเยอะขึ้นแล้วเนาะ หกห้านะคะ หกสี่ ห้าสอง สองหกนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สามห้าสองเก้าห้านะคะหกห้าหกสี่ห้าสองสองหกนะคะสำหรับคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะสำหรับสามตัวตรงโต๊ดนะคะสามตัวตรงโต๊ดก็จะมีทั้งหมดสามหางนะคะ หางแรกก็มีหก ห้าสอง หนึ่งสี่ หก เก้า สอง เจ็ดนะคะหกห้าสองหนึ่งสี่หกเก้าสองเจ็ดนะคะสำหรับสามตัวตรงโต๊ดนะคะกำลังวันนะคะกำลังวันก็จะมีนะคะ สี่ตัวนะคะสี่ตัวมีห้านะคะ มีห้ามีหก มีสอง มีเก้านะคะ ห้าหกสองเก้านะคะห้าหกสองเก้านะคะกำลังวันมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะเข้านะคะงวดที่แล้วก็เข้านะ เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้นะคะก็ตามต่อนะคะว่าจะเข้าตัวไหนสูตรไหนนะคะ แนวทางงวดวันที่แปดเดือนสิบสอง หกสี่หวยลาวพัฒนาคัดพิเศษสองตัวบนล่างคู่ คู่แรกก็หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สามห้าเก้าห้าหกห้าหกสี่ห้าสองสองหกสามตัวตรงโต๊ด หกห้าสองหนึ่งสี่หกเก้าสองเจ็ดนะคะกำลังวัน ห้าหกสองเก้า ห้าหกสองเก้านะคะสำหรับกำลังวันนะคะแอดก็ยังชอบสองกับเก้าอยู่นะงวดนี้นะคะ ใครที่ ชื่นชอบตัวเลขน้อยๆนะคะมีกำลังวันแค่สี่ตัวใครจะจับไปวิ่งรูดก็ได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ถูกใจที่แอดจับคู่ให้เจาะให้เน้นๆก็สามารถไปจับคู่เองนะคะเพราะว่าแอดก็ลงให้แค่สี่ตัวนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ ค่ะ ก็ สูตรคำนวณตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะโชคดีทุกท่านค่ะ